สบายดีพี่น้องบ่สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ป้าพี่น้องสาวน้ำเองเลยไปเห็น พี่ๆคนไทยเพิ่นทำถนนพี่น้อง ทำถนนบ่ว่าสิ เทคอนกรีตแล้วก็วิธีราดยางมะตอยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดกันแนวใด มีขั้นตอนหยังแหน่พี่น้อง สาวน้ำเองก็เลยเข้าไปเห็นพี่ๆคนไทยเพิ่นทำถนนเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอู้สุดยอดอีหลีอะลอเป็นบุญของสาวลาวที่ได้เห็นเนาะพี่น้องที่ได้เห็นฝีมือของคนไทยเพิ่นทำถนนทำถนนหนทาง วิธี เอาหินลง วิธีลีด วิธี ลาดยางมะตอยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสุดยอดอีหลีเดี๋ยวสาวน้ำสิพาพี่พาน้องไปชมถ้าว่าสาวน้ำเว้าผิดพลาดหรือว่าเฮ็ดหยังผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยเลยแล้วก็ขอนำคลิปนี้มาทำ reaction เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตจากเจ้าของช่องเพิ่นนำเด้อที่สาวน้ำสินำมา reaction เพราะว่าสาวน้ำเองก็บ่เคยเห็นแล้วก็อยากให้พี่ๆน้องเห็นไปพร้อมกันกับสาวน้ำว่ามันสิเป็นแนวใดหั้นนะเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปรับไปรับชมคลิปกันเนาะพี่น้องที่เพิ่นได้ทำถนนอยู่ประเทศไทยว่ามันจะเป็นแนวใด
ยกดำครับ ยกดำ รถปูยางยกดำนะครับ รถปูยางยี่ห้อนี้ที่รอคอยนะครับ เอ่อ ไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ เอ่อ โว โวกาเล่นะครับ โวกาเล่ซูเปอร์ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ขีดสองนะครับ สำหรับรถลาดยางยี่ห้อนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรถลาดยางยี่ห้อคุณภาพนะครับ ที่ทางอเมริกาแล้วก็ทางยุโรปนะครับ ใช้กันเยอะนะครับ เอ้า สิบล้อมาพอดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับผมมาโนโคราแมคโครนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมา งานร้อนๆกันหน่อยนะครับ วันนี้พามางานลาดยางครับผม เอ้า ยกดำแล้วครับ รถสิบล้อ เมื่อกี้เพิ่งเทตัว ลูกพ่วงไปนะครับ มาคลิปนี้พามาชมรถลาดยางก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้นี่ ตามหามานานมากนะครับก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้เจอหรือเปล่าอ้าววันนี้โอกาสดีครับ มาเจอรถลาดยาง อีกหนึ่งยี่ห้อคุณภาพนะครับยี่ห้อนี้ มีคนพาอ่านว่าโวกาเล่นะครับเอาเดี๋ยวขอไปเช็คดูก่อนนะครับว่าอ่านอย่างนี้จริงหรือเปล่า รถลาดยางอยู่ในเครือเดียวกันกับ เอ่อเวอร์เจนนะครับที่เป็น เอ่อยี่ห้อของรถรีไซเคิลกับรถกัดถนน เอ้ามาจัดหนักจัดเต็มครับงานนี้หอมกรุ่นจากเตา <laughs> โอ้ร้อนๆครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับก็อาจจะมืดหน่อย วันนี้ไม่มีแดดก็ทำงานกันสบายๆนะครับ ถ้าวันไหนแดดออกก็โอ้ร้อนเป็นสองเท่าครับวันนี้ ทีมงานรถบดก็อยู่นี่นะครับ แม่เสียงดีครับรถบด โอ้เอ้าพาชมน้ำเดือดกันใกล้ๆครับ โอ้ ยางมะตอยเอ๊ะมีคนบอกว่าเท่าไหร่เนาะ เหมือนจำได้คร่าวๆว่าจะประมาณ ไม่เกินสองร้อยองศานะครับยางมะตอยออกจากเตา ร้อนๆเลยนะครับ รถบด เบรกดาวน์นะครับยี่ห้อซาไก เจ้านี้ก็ต้องบอกว่า เน้นเรื่องรถบดนะครับยี่ห้อซาไก รถบดเอ่อที่เป็น สำหรับ งานทำถนนนะครับ มีตั้งแต่สำหรับบดดิน บดหินแล้วก็งานลาดยางด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถบดเบรกดาวน์ขนาด เอ่อ หกถึงแปดตันนะครับโดยประมาณ เอาไว้สำหรับงานลาดยางมะตอยนะครับ ต้องบอกว่าทำออกมาสวยนะครับรถบดซาไก สำหรับรถบดซาไกที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับก็มีสองตัวนะครับมีตัวนี้นะครับซาไกเอ่อตัว เอส ดับเบิลยู หกห้าสอง นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ซาไก เอส ดับเบิลยู แปดร้อย นะครับ เอส ดับเบิลยู แปดร้อย นี่ก็น่าจะใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ มีรถบดล้อเหล็กนะครับรถบดเบรกดาวน์แล้วก็ ทีมงานรถบดล้อยางนะครับ รถบดล้อเหล็กก็จะย่ำ ให้ก่อนนะครับให้ยางมะตอยผิวหน้ามันปิดสนิทนะครับแล้วก็ตามด้วยรถบดล้อยางนะครับเหยียบอีกทีนึง เพื่อให้ผิวถนนมันเรียบเนียนแล้วก็แน่นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าลาดยางเสร็จแล้วเอาล้อยางเข้าเลยก็ยางมะตอยติดล้อนะครับ ก็เลยต้องให้ล้อเหล็กย่ำก่อน นี่นะครับตรงนี้ ซาไกย่ำให้เรียบร้อยแล้วทีนี้รถบดล้อยางก็เข้าได้เลย ซาไก เอส ดับเบิลยู หกห้าสอง นะครับยี่ห้อนี้ก็ต้องบอกว่ามีชื่อนะครับในเรื่องของรถบด สวยนะครับสวยรถบดซาไกสีเหลือง เงาะป่าซาไกนะครับ <laughs> อ้าวหยอกครับหยอก อ่ะตอนนี้รถสิบล้อรถพ่วงนะครับยางมะตอย
ป้าเนาะพี่น้องก็คือสิได้เห็นคลิปกันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือพี่ๆคนไทยเพิ่นเลยทำ ทำถนนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ทำถนนแล้วก็ พอสาวน้ำได้เห็นแล้วก็อดที่สิออกมาบอกบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่า ฝีมือของคนไทยเพิ่นน่ะสุดยอดอีหลีเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการ เอาขี้หินมาใส่ ว่าสิเป็นการมีรถลีดพร้อมพี่น้องมีรถลีดแล้วก็มีรถปูพร้อมทุกอย่างน่ะเพิ่นใส่รถเบิดพี่น้องแทบที่แทบคนสิบ่ได้สิบ่ได้เฮ็ดเลยเนาะพี่น้องคนก็มีแค่ เป็นผู้ขับพี่น้องเป็นผู้ขับแล้วก็คอยเบิ่งว่ามัน ถูกต้องแล้วบ่หั้นนะพี่น้องทุกอย่างเพิ่นใส่รถเป็นคนทำเบิดเนาะพี่น้องนี่คือประเทศไทย คนพัฒนาจริงคนรวยจริงมันต้องแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ การเว้าบ่สำคัญต่อการกระทำเนาะพี่น้องเนาะ คนที่เว้าหลายนะพี่น้อง คนที่เว้าหลายเว้าอวดโม้แนวนั้นแนวนี้นะพี่น้อง บ่มีหยัง คือประเทศไทยนี่เพิ่นบ่ต้องเว้าฮอดเวลาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดโลดพี่น้องฮอดเวลาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดฮอดเวลา ทำจริงเพิ่นทำจริงเนาะพี่น้องคนขี้โม้นะ เพิ่นจะบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องนี่คือประเทศไทยเนาะพี่น้องเฮ็ดให้คนไทยเฮ็ดให้คนหลายๆคนอยากเบิ่งประเทศไทยอยาก ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ ฮักประเทศไทยก็หลายก็ญ้อนว่าประเทศไทยน่ะมีทั้งคนใจดีแล้วก็มีทั้งผู้ จิตใจสวยงามพี่น้อง หรือว่าสิเป็นอีหยังทุกสถานการณ์มีแต่พี่ๆคนไทยซอยเหลือ คือถนนหนทางนี่เพิ่นก็เฮ็ดเองฝีมือของเพิ่นเองพี่น้องบ่ต้องให้ประเทศนั้นประเทศนี้เข้ามาซอย นี่คือแหละเฮ็ดให้คนประเทศอื่นต้องอิจฉาประเทศไทยกันเป็นแถวๆเลยเนาะพี่น้อง พวกเขมรที่เพิ่นปากลีแนวนั้นแนวนี้พี่น้องสาวน้ำอยากให้เพิ่นนะคะมาเบิ่งคลิปนี้เนาะ ว่าอยู่ประเทศเขมรพัฒนาไปคือประเทศไทยบ่ มีบ่ทางปูคอนกรีตแบบนี้ มีบ่รถทันสมัยที่ทำถนนหนทางแบบคือพี่ๆคนไทยเพิ่นเนาะพี่น้อง พวกเขมรที่เคยปากเก่งแนวนั้นแนวนี้ว่า ประเทศเพิ่นน่ะเจริญพี่น้องประเทศเขมรน่ะเจริญ แต่สาวน้ำเองก็คือบ่เคยเห็นแบบว่า ต้องมาอวดอ้างว่าประเทศเพิ่นต้องเป็นนั่นนั่นนั่นนี่พี่น้องถ้าประเทศเจริญจริงนะ เพิ่นจะเฮ็ดให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะเฮ็ดให้เห็น ประเทศที่เจริญเพิ่นบ่ปกปิดไปหรอกพี่น้องเพิ่นต้องถ่ายให้เบิ่งแหละว่ามีหม้องนั้นดีหม้องนั้นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องก็โอเคเลยพี่น้องถ้าว่าสนามว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อ จังไดก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจพี่น้องแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้แหน่พี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิป